ORA Good Cat GT เป็นรุ่นย่อยใหม่ที่ทาง Great Wall Motor เสริมเข้ามาทำตลาดควบคู่กับตัว ORA Good Cat รุ่น 400 รุ่น 500 นะครับ คันนี้เนี่ยต่อยอดมาจากรุ่น 500 Ultra ราคาแพงกว่ากัน 327,000 บาท คันนี้ราคาเต็มถ้าไม่ได้ส่วนลดจากรัฐบาลนะครับ 1,549,000 บาท แต่พอได้รับส่วนลด 150,000 บาทต่อคัน สิทธิประโยชน์ด้านภาษีสรรพสามิตครับทำให้ราคาขายเหลืออยู่เพียง 1,286,000 บาท แล้วตั้งแต่เปิดตัวช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยมีให้เลือกสีเดียวนะครับสำหรับ ORA Good Cat GT ก็เป็นสีเทา Aqua Grey แต่ปีนี้ Great Wall Motor เพิ่มสีใหม่เข้ามาก็เป็นสีขาวนะครับก็เลือกได้ 2 สีตามใจชอบเลย ส่วนราคาเนี่ยที่เพิ่มขึ้นจากรุ่น 500 Ultra 300,000 กว่าบาทเนี่ยบางคนเขาก็มองว่าใช้รุ่น 500 Ultra ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าระยะทางการวิ่งก็ได้เท่ากัน 500 กิโลเมตรจากชุดแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน NMC นะครับ 63.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง เพียงแต่ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยตัว ORA Good Cat GT เนี่ยใส่เพิ่มเข้ามาน่าสนใจเลยทีเดียว แต่นั่นแหละครับ ราคาที่โดดแพงกว่ากัน 327,000 บาท บางคนมองว่ารุ่น 500 Ultra ก็เพียงพอแล้ว พอต่อการใช้งานแล้ว แต่สำหรับคันนี้นะ ใครชอบความเข้ม ใครชอบการตกแต่งที่ดุขึ้นมาหน่อยนะครับ มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นด้วยนะ สมรรถนะเขาก็ปรับขึ้นด้วยนะ ชุดมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีก 28 แรงม้า ส่วนแรงบิด 250 นิวตันเมตร เพิ่มเข้ามา 40 นิวตันเมตร เมื่อเทียบกับรุ่น 500 Ultra ทั้งความหล่อเพิ่มขึ้น ดุดันมากขึ้น สมรรถนะก็จี๊ดจ๊าดมากขึ้น ดูจากชุดแต่งก่อนเลยครับ ด้านหน้านี่กระจังหน้าเล่นลวดลายมากับลายคาร์บอนไฟเบอร์นะนี่ดูสวยๆ แล้วก็แต้มด้วย trim สีแดง แล้วก็มีสัญลักษณ์ GT ตัวไฟ Daytime Running Light ทรงกลมแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของ ORA เลยทีเดียวครับนี่และยังมาพร้อมคิ้วนะครับด้านข้างซุ้มล้อตรงนี้ก็เป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์เช่นกันนะไล่ไปรอบคันเลยนะฮะส่วนล้อลอยครับขนาด 18 นิ้ว อันนี้ก็เป็นลายที่แตกต่างออกไปจากตัว ORA Good Cat รุ่นอื่นๆนะมีการเล่นสีสันสีแดง แล้วก็ตัวคาลิเปอร์เบรกสีแดงด้วยนะครับ ตัวซีรีส์ยาง 215 50 R18 อันนี้ก็เท่ากับตัว 500 Ultra แล้วดูความเฟี้ยวด้านหลังครับ ได้ชุดสปอยเลอร์สัญลักษณ์ GT เข้ามานะฮะนี่รีดลมนะครับออกมาได้ตรงนี้ครับ เพิ่มแรงกดทางด้านท้าย ตัวฝากระโปรงท้ายนะครับ เพิ่มระบบใหม่เข้ามาเรียกว่า Kick Sensor นี่ ใช้เท้าช้อนไปครับ เปิดขึ้นมามีของพลุงพลังไม่ต้องวางให้เลอะพื้นครับ วางเก็บไปตรงนี้ได้เลย เวลาปิด Kick Sensor ปิดได้เหมือนกันนะฮะ เปิดได้ปิดได้กับ Kick Sensor นี่ Mercedes-Benz A-Class นี่กดแตะปิดแบบนี้ยังไม่ได้เลยนะฮะ กดเปิดขึ้นได้อย่างเดียว แต่ ORA Good Cat GT ได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดครับ แล้วก็ชุดกันชนด้านท้ายเชื่อมต่อกับแผง diffuser แบบนี้นะฮะ ลายคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน แล้วก็มีตัว trim แดงๆ เสริมความโดดเด่นเข้ามา รถตัวถังแฮชแบ็ก5ประตูครับ แต่เพิ่มชุดแต่งทำให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วขนาดจริงๆเนี่ยไม่เล็กนะฮะ ความยาวเนี่ย 4.25 เมตรเลย ส่วนความกว้างเนี่ยเกือบเกือบ 1.9 เมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นเนี่ย 145 มิลลิเมตร ก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับ แล้วก็มีชุดแพ็คแบตเตอรี่ NMC นะครับ นิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์เนี่ยวางอยู่ตรงพื้นห้องโดยสารนะฮะ ตัวชุดแพ็คแบตเตอรี่ 63.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วการชาร์จนี่ก็ทำได้ด้านข้างตรงนี้ รองรับทั้ง AC แล้วก็ DC นะครับ ตัว AC กระแสสลับเนี่ยรับได้ 6.6 กิโลวัตต์ ส่วน DC กระแสตรงเนี่ยรับได้ถึง 60 กิโลวัตต์เลยทีเดียว ฉะนั้นชุดแพ็คแบตเตอรี่ขนาด 63.1 กิโลวัตต์อาวเนี่ย ถ้าเจอที่ชาร์จแรงๆนะครับ ปล่อยไฟมาเต็มๆเนี่ยชาร์จไม่ถึงชั่วโมงก็เต็มแล้วครับ ฉะนั้นด้วยความจุของแบตเตอรี่ 63.1 กิโลวัตต์เนี่ยครับ ถ้าชาร์จ DC ได้เต็มๆเร็วๆเนี่ยนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงก็เต็มแล้ว นี่แล้วดูภายในครับ ลุคเข้มกว่าตัว ORA Good Cat รุ่น 400 500 แน่นอน แต่มีให้เลือกโทนสีเดียวนะ ดำสลับแดงแบบนี้ เบาะหนังเทียมนะครับแดชบอร์ดด้านหน้าเป็นวัสดุแบบ soft touch นะฮะ แล้วก็ตัวฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ย จากเดิมเนี่ย อย่าง 500 Ultra เนี่ยจะมีเบาะนวดสำหรับผู้ขับนะครับตำแหน่งเดียว แต่พอเป็นรุ่น GT นะฮะราคาจ่ายเพิ่มเข้ามา เพิ่มเบาะนวดสำหรับผู้โดยสารด้านหน้ามาให้ด้วย เช่นเดียวกับระบบปรับตำแหน่งด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ก็ปรับได้ 4 ทิศทาง ขณะที่ฝั่งคนขับเนี่ยเบาะนั่งเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทางครับนี่แล้วก็ความโดดเด่นนะครับจากหน้าจอทรงยาวแบบนี้ แบ่งเป็น 2 ส่วนนะ หลังพวงมาลัยหน้าคนขับ ตรงนี้ขนาดประมาณ 7 นิ้ว แล้วก็ตัวหน้าจอกลางแบบสัมผัส ตรงนี้ขนาด 10.25 นิ้ว รวมๆกันก็ 17.25 นิ้วครับ ช่องแอร์ทุกอย่างดูเรียบง่ายนะครับ แล้วก็สั่งการได้ที่หน้าจอแห่งนี้นะครับ มี USB-A ให้ 2 จุดนะครับ Wireless Charger มีให้ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะฮะก็คันเกียร์กระดกกระเดกไม่มีครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าหมุนเอานะครับ RND ไม่มีปุ่ม P ด้วยนะ P นี่ก็มีแต่เบรกมือไฟฟ้าครับกุญแจติดอยู่กับตัวขึ้นมาบนรถนะครับ หมุนไปที่เกียร์ D รัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยแล้วก็ออกตัวไปได้เลย แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหลังคา panoramic sunroof ครับ นี่เราเปิดกระจกก็ได้นะ เปิดได้เต็มๆเลยฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เปิดได้รับลมห่มฟ้าไปแบบนี้นะครับ ปิดมาก็ได้นะครับ ปิดเฉดก็ได้ ตัวกระจกเนี่ยเหมือนเขาติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วด้วยนะครับแล้วเราไม่พอเนี่ยเราปิดเฉดเข้ามาอีกทีนะครับ ก็ร่มรื่นสวยงามด้วยนะฮะตัวหมอนรองศีรษะปักสัญลักษณ์ GT มาให้ด้วยเมื่อสักครู่ลืมบอกไปนะฮะก็ได้ฟังก์ชันเพิ่มเข้ามา เช่นเบาะนวดสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็ปรับตำแหน่งด้วยระบบไฟฟ้า มีการตกแต่งเพิ่มเติมและย้ำว่า มีเพียงสีเดียวนะ แม้ว่าตัวถังภายนอกจะเพิ่มสีขาวมาให้เป็นทางเลือกนอกเหนือไปจากสีเทา Aqua Grey แต่ภายในยังมีรูปแบบเดียวให้เลือกครับสำหรับ ORA Good Cat GT ส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยยังเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนเดิมนะ จากการมีกล้อง 360 องศารอบคัน มีกล้องหน้า มีเรดาร์เซนเซอร์ครับ อันนี้ก็ไปช่วยเรื่องของระบบเบรกฉุกเฉินนะครับ เรื่องของการเตือนการชนด้านหน้า ตัว lane keeping รักษารถให้อยู่ในช่องทางการวิ่ง เวลาเราถอยหลังแล้วมีรถจะปาดมาจากด้านหลังก็มีการเตือนมีการช่วยเบรกเหมือนกันนะครับ รวมถึง Blind Spot System นะครับ เตือนเมื่อรถเข้ามาในมุมอับสายตา รวมถึง Adaptive Cruise Control อันนี้ก็ติดตั้งมาให้นะครับ เรื่องของระบบความปลอดภัยเรื่องของฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยถือว่าเยอะจริงๆครับสำหรับ ORA Good Cat อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันบ้างนะครับว่าสมรรถนะของ ORA Good Cat GT คันนี้จะแจ่มแจ๋วขนาดไหนตามผมมาเลยครับ ORA Good Cat GT เปิดตัวในเมืองไทยตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็สร้างความฮือฮา เพราะว่าเปิดราคามาไปเต็มๆเนี่ย1,500,000 กว่าบาท คนก็บอกเฮ้ยฉวยโอกาสขยับราคาขึ้นราคาหรือเปล่า เพราะตัว 500 400นะขายดีรอรถกันนาน พอเสริมรุ่นสมรรถนะสูงอย่าง GT เข้ามานี่ พวกล่อราคาไป 1,540,000 กว่าบาทเลยเหรอ แต่ทาง Great Wall เขาก็ให้เหตุผลนะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีทั้งปัญหา chip shortage ขาดแคลนชิ้นส่วนเพื่อการผลิต แล้วก็ต้นทุนการผลิตเนี่ยแร่โลหะต่างๆเนี่ยมันก็สูงขึ้น ต้นทุนแบตเตอรี่ก็สูงขึ้น คันนี้ชุดแพ็คแบตเตอรี่ตั้ง 63 กิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับเขาบอกราคาต่างๆ ต้นทุนต่างๆเนี่ยชี้แจงกับหน่วยงานภาครัฐหมดนะครับไม่ได้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาแน่นอน เพราะว่าราคานี่นะโดดมาจากตัว 500 Ultra เนี่ย 300,000 กว่าบาท แต่Great Wall เขาก็บอกนอกจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะพวกฟังก์ชันออปชันต่างๆ สมรรถนะที่เพิ่มเข้ามา เรื่องความแรงเรื่อง cosmetic change อย่างตัวนี้ก็มี Launch Control มาให้ด้วย ฝาเปิดประตูท้ายเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็มี Kick Sensor ด้วยเนี่ยนะครับก็ใส่เข้ามา พวกนี้เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นทั้งนั้นนะครับ แต่สุดท้ายก็ขายราคานี้อยู่ยังคงราคาเดิม รุ่นอื่นๆ ก็ไม่ได้ขยับราคาอะไรนะครับ ทั้ง 400 500 แม้ว่า Great Wall เขาก็อยากจะขยับราคาเหมือนกันนะ แต่คุยกับภาครัฐแล้วเนี่ยก็ถึงวันนี้ยังไม่ได้ปรับสักทีนะครับ ก็ขายกันอยู่ราคานี้ราคาเดิม แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยนะครับ แม้ว่ายอดขายของ ORA Good Cat GT เนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่น 500 Ultra หรือว่ากลุ่ม 400 เนี่ยก็อาจจะไม่สูงมากนะครับ ก็ด้วยราคานะครับที่กระโดดไปขนาดนี้แพงถูกกว่ากัน 300,000 กว่าบาทนะฮะใครชอบก็ชอบเลยว่ากันง่ายๆ เปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ยนอกจากจะสร้างความฮือฮาเรื่องของราคาแล้ว เรื่องของรูปลักษณ์ เรื่องของสีสันเนี่ยก็ต้องถือว่าโดดเด่นเลย ชุดแต่งต่างๆ ที่ผมไล่เรียงให้ฟังเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นขึ้นมาจากรุ่นปกติ แล้วตอนนี้สีตัวถังก็มีเพิ่มสีขาวมาให้เป็นทางเลือกด้วยนะครับ ภายในดูโดดเด่นชุดแต่งที่ผมบอกไปนะครับ เน้นโทนแดงโทนดำดูครับเข็มขัดนิรภัยนี่ก็เป็นสีแดงแหม feel Mercedes AMG เลยนะครับ แล้วก็สมรรถนะการขับขี่ก็จี๊ดจ๊าดมากขึ้นนะครับ เรี่ยวแรงเพิ่มขึ้นมาเป็น 171 แรงม้า อันนี้แรงม้าเพิ่มมา 28 ตัว เมื่อเทียบกับรุ่น 500 Ultra แรงบิดนี่ขยับไปถึง 250 นิวตันเมตรนะครับ เพิ่มขึ้นมา 40 นิวตันเมตรเลย อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 เนี่ย Great Wall ประกาศเองนะครับทำได้ 8.5 วินาที อันนี้ก็เร็วกว่ารุ่น 500 Ultra นะครับ ตัวนั้นทำได้ 9.2 วินาที ก็ต่างกันไม่ถึง 1 วินาทีนะครับ แต่องค์ประกอบรวมๆการตกแต่งเนี่ย มันเหมือนจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีพลังมากขึ้น มีความเร้าใจมากขึ้นนะครับ การขับขี่จริงๆ พละกำลังก็เหลือเฟือครับ สบายๆ แต่ถ้าเทียบกับตัว Atto 3 นะ เอาตัวชุดแพ็คแบตเตอรี่ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ กลุ่มราคาใกล้ๆกันเนี่ย Atto 3 ก็มีความโดดเด่นเรื่องการขับขี่เหมือนกัน เรี่ยวแรงของ Atto 3 เนี่ย ถ้าวัดจากประสิทธิผลของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ให้มาเยอะกว่าด้วยนะ แรงบิดนี่ขยับไปตั้ง 310 นิวตันเมตร แต่ Atto 3 ก็เซ็ตรถมาดีครับ แรงแบบกลมกล่อม แต่เรื่องช่วงล่างการควบคุมเนี่ยก็ต่างกันไปพอสมควร คันนี้ออกแนวแฮชแบ็กรูปลักษณ์น่ารักนะครับ แต่ตัว Atto 3 เนี่ยชัดเจนว่าจะเป็น feel crossover มากกว่า ส่วนช่วงล่างของ BYD Atto 3 เนี่ยบุคลิกจะออกแนวนุ่มสักหน่อย แล้วก็มีโยนมีโคลงด้วยถ้าขับความเร็วสูงในโค้งนะครับ ผิดกับตัว ORA Good Cat หรือว่า ORA Good Cat GT เนี่ยช่วงล่างนี่จะออกแนวแข็งเลยนะครับ คือพอมาเป็น ORA Good Cat GT ปรับประสิทธิผลของมอเตอร์ไฟฟ้า มี Cosmetic Change เข้ามาชุดตกแต่งอะไรต่างๆ แต่ช่วงล่างเขาก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ตัวยางตัวล้ออลลอยเนี่ยใช้ขนาดเดิมเหมือนตัว 500 Ultra เลย ก็ต้องบอกว่าเป็น EV ที่ตอบสนองการขับขี่ได้ดี ทั้งการขับขี่ในเมือง แล้วก็การขับขี่ทางไกลในเรื่องของพละกำลังนะครับ แต่ว่าช่วงล่างการควบคุมเรื่อง balance เรื่อง dynamic อะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ขั้นในระดับพอใช้ได้ครับ ส่วนอัตราบริโภคพลังงานไฟฟ้าเฉลี่ยนะครับเห็นบ่อยๆเลยครับอยู่ที่ประมาณ 16.5 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร แล้วถ้าไปหารกับความจุของชุดแพ็คแบตเตอรี่ความจุ 63.1 กิโลวัตต์อาวนะครับเท่ากับคันนี้วิ่งได้ระยะทางจริงๆประมาณ 390 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ก็ต่างจากตัวเลขที่เขาบอกว่าวิ่งได้ 500 กิโลเมตรในโหมด NEDC นะครับ แต่ก็เป็นอันว่ารู้กันในโหมด NEDC เนี่ยระยะทางการวิ่งเนี่ย มันจะเป็นตัวเลขที่สูงกว่าการวิ่งการใช้งานจริงในเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่จะต่ำกว่ามากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ก็ถือเป็น EV รุ่นบุกเบิกของ Great Wall Motor ที่มาดำเนินธุรกิจในเมืองไทย สมรรถนะยอดเยี่ยม ฟังก์ชัน ออปชันเยอะมาก ระบบความปลอดภัยนี่ต้องมานั่งไล่ดูต้องมานั่งไล่ปิดกันเลยครับไม่งั้นเตือนกันให้วุ่นวายไปหมด ใครชอบก็ชอบนะครับ แต่บางทีระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่มากไปเนี่ย บางตัวผมก็ขออนุญาตปิดดีกว่านะครับ ขอโฟกัสกับการขับขี่ ขออนุญาตดูเส้นทางสภาพการจราจรแล้วก็ควบคุมรถด้วยตัวเองนะฮะ แต่ถ้าใครชอบเนี่ยเข้าไปดูเลยครับ ฟังก์ชันย่อยๆต่างๆเนี่ยควบคุมได้ตรงหน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้วตรงนี้นะ เพียงแต่คุณก็ต้องหามันให้เจอแล้วกันว่าไปกดปิดกดเปิดตรงไหน จริงๆ คนใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันไม่มีปัญหา แต่คนที่นำรถมารีวิวอยู่กับรถช่วงเวลาสั้นๆ แบบนี้ครับ ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกันพอสมควร แต่ก็ดีหน่อยนะฮะมีปุ่มทางลัดที่เขาแยกออกมาเรื่องของโหมดการขับขี่มาอยู่ด้านขวานะครับ มาอยู่ตรงหัวเข่าด้านขวานะครับ ก็เลือกได้นะครับ normal sport eco หรือจะเป็น auto นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับสำหรับ Great Wall ในการบุกเบิกการทำธุรกิจในเมืองไทย ตอนนี้ Product ก็มีอยู่ 4-5 ตัวนะครับ แยกย่อยลงไปในรุ่นย่อยลงไปในขุมพลังก็ว่ากันไป ตัว ORA Good Cat เนี่ยก็เข้ามาสร้างการรับรู้เรื่องเทคโนโลยี เรื่องการขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เรื่องของ EV ที่ Great Wall เขาตั้งใจจะเป็นผู้นำ XEV Leader นะครับ ก็รวมทั้ง EV รวมทั้งพวก Hybrid Plug-in Hybrid ต่างๆ เหล่านี้ ส่วนแผนการประกอบ EV ในเมืองไทยเนี่ยตามแผนเดิมนะครับ จะมีขึ้นตั้งแต่ต้นปี 2567 หรือว่าปีหน้านะครับ แต่เดี๋ยวมาดูครับช่วงนี้อุตสาหกรรมยานยนต์อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านเรื่องของ chip shortage อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นไปตามแผนงานของ Great Wall หรือเปล่า แต่ปลายปีนี้เราก็น่าจะเริ่มเห็นแล้วเรื่องของการตั้งโรงงานประกอบแบตเตอรี่ในเมืองไทยนะแล้วปีหน้าถ้าเป็นไปตามแผนเนี่ยจะได้เห็นการประกอบ EV รถพลังงานไฟฟ้า 100% ของ Great Wall Motor ภายใต้แบรนด์ ORA แน่นอน แต่ผมก็ไม่ยืนยันว่าจะเป็น ORA Good Cat หรือเปล่านะครับ เพราะตามที่เงื่อนไขที่ไปคุยกับบอร์ด EV ที่ไปคุยกับกรมสรรพสามิตเนี่ยในการใช้สิทธิ์รับเงินสนับสนุน รับภาษีสรรพสามิตที่ลดลงเนี่ยแล้วต้องมีการผลิตคืนชดเชยเนี่ยมันไม่ต้องผลิตคืนให้ตรงรุ่นกับที่นำเข้ามาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นกฎกติกาเข้าใจรับรู้เหมือนกันทุกค่ายนะครับ ผลิตปีหน้านะครับก็คือนำเข้าเท่าไหร่ผลิตคืนเท่านั้นนะครับ1ต่อ1แต่ถ้าคุณผลิตช้าไปเป็นปี 2578 อันนั้นคุณต้องผลิตคืนคันครึ่งนะครับนำเข้ามา 1 คัน ผลิตคืนคันครึ่งนำเข้ามา 2 คัน ผลิตคืน 3 คัน แต่ถ้าเป็นไปตามแผนของ Great Wall จะเริ่มผลิตปีหน้าแน่นอน แต่จะเป็นรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวมารอยืนยันข้อมูลกันอีกที สนุกสนานแน่นอนครับ ตลาดรถยนต์เมืองไทยนับตั้งแต่ปีนี้บัดนี้เป็นต้นไป เพราะจะมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆ โดยเฉพาะแบรนด์จีนเนี่ยเข้ามาตั้งรกรากเข้ามาเปิดธุรกิจในเมืองไทย แล้วก็หลายค่ายมีแผนจะขึ้นลายประกอบตั้งโรงงานในเมืองไทยซะด้วยนะครับ การมาถึงของ MG ของ Great Wall นี่อาจจะต้องเจอคู่แข่งที่มากหน้าหลายตามากขึ้น นอกเหนือไปจากพวกบรรดาแบรนด์ญี่ปุ่นที่เริ่มขยับปรับตัวกันแล้ว แล้ววันนี้เราได้มาทดสอบ ORA Good Cat GT อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เรียนรู้สมรรถนะของเขา การพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ขึ้นไป การเชื่อมต่อระหว่างคนกับรถนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ก็ถือว่าไม่แพ้ใครครับ เรื่องของฟังก์ชันการเชื่อมต่อ เรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยมาในราคาล้านต้นๆนะครับ แต่ก็ต้องวงเล็บตัวโตๆว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเนี่ยส่วนลดร่วมๆ 200,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ใครกำลังอยากได้รถ EV นะครับ ORA Good Cat ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นในตลาดจริงๆครับ เรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าสมรรถนะไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับ ORA Good Cat GT ไปลองขับครับ และอาจจะติดใจเหมือนผม นอกจากนี้ครับ Great Wall Motor ยังมีแคมเปญที่น่าสนใจในช่วงนี้สำหรับกลุ่มอาชีพพิเศษครับ หมอพยาบาลนะครับ คุณครูนี่ได้ทั้งโรงเรียนเอกชน และก็โรงเรียนรัฐบาลเลยนะครับ ทหารตำรวจครับเขามีแคมเปญพิเศษส่วนลดให้เลยครับ
มูลค่าสูงสุด 34,000 บาท
แล้วแต่รุ่นนะ ไม่เฉพาะ ORA Good Cat GT นะครับ Haval H6 Haval Jolion เขาก็มีเช่นกันครับ ไปสอบถามที่ I am Showroom Great Wall ทั่วประเทศได้เลย ไม่รวมพวกแคมเปญ Premier Deal ที่มีอยู่เดิมนะครับ ไปดูครับ ผ่อน 0% นาน 48 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีเรื่องค่าบำรุงรักษา พวกนี้มีอยู่แล้วในรถยนต์หลาย ๆ รุ่นนะครับ ส่วน ORA Good Cat GT ของเรา Great Wall เขาก็ใจดีครับ ช่วยผ่อนให้เดือนละ 10,000 บาท นานถึง 10 เดือนครับ รวมมูลค่าเป็น 100,000 บาท โอ้โห แคมเปญน่าดึงดูดใจขนาดนี้ กับรถทรงเร้าใจขนาดนี้ไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วล่ะครับ